โป๊ะโอ้โหมาไวครับรอบนี้มาเร็วอยู่นะมาเร็วอยู่ มาเร็วถือว่ามาเร็วครับมาเร็ว
คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี จะขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม ควรใช้ วิญญาณ จักรยาน วิจารณญาณ ถูกแล้ว
กราบสวัสดีครับทุกท่านพบกับผม Nai Matem อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ Super Slot เก้าแปดนะครับวันนี้มีมาที่หนึ่งสี่หกนะครับ กับเทคนิคดีๆจากทางเรานะครับกับ ห้าสิบ run auto แล้วก็เทอร์โบนะครับเราจะมาดูครับว่า scatter จะมาหรือเปล่า
Okay.
มาลุ้นกันโจะโจะโจะ โจะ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 อือหือยังไม่มานะครับผ่านไปยี่สิบแล้วยังไม่มาเอา โอ้โห พระเจ้า โอ้โหเนี่ยครับมาแล้วครับมาแล้วครับ scatter มาแล้ว ถ้า scatter มาก็ลุ้นกันอีกทีนึงครับว่าจะได้พี่คนอุ้มปลาหรือเปล่า ถ้าพี่คนอุ้มปลาเขาอยู่ก็ นั่นแหละครับมาแล้วโอ้โห นะครับเขาจะสะสมให้พี่คนอุ้มปลา นะครับมันมีอยู่ข้างบนนะครับข้างบนคลายแม็กเขาเลยครับจุดคลายแม็กเลยครับนี่ไงมาอีกแล้วโอ้โหแต่พี่อุ้มปลามารอบนี้ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยฮะ ชึบอือหือ โจะโอ้โห แหม วันนี้ก็เช้าๆหน่อยก็อากาศจะก็งงมึนๆนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับโอ้โหนะครับช็อตนี้ว้าวสวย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  โอ้โห เหลืออีกเท่าไหร่ครับอีกกี่ auto เนี่ยโอ้โหเหลืออีกทีเดียวเองนะครับโอ้โห พี่มาเหอะโอ้โห แหมถ้าพี่เขามานี่จะแหมจะโดดเต้นให้ดูเลยโยโย่ ไปต่อเลย โจหยุด เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ จัดไปที่ห้าสิบ run auto นะครับ start auto turbo มาดูครับว่าจะมีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่าโอ้โห โจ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 โอ้โหมาครับโอ้โห scatter มาแล้ว ลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ scatter รอบนี้ โจ โอ้โหนะครับแต่เทคนิคแบบนี้ก็ ลองเอาลองดูได้นะครับลองดูกันนะครับลองดูเทคนิคดีๆนะครับเทคนิคแบบนี้เลยแหละ โคตรจ้าบ ผมจับตาจับเลมองมานานแล้วครับกับการหาเทคนิคโอ้โหรอบนี้เกลือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับอือหือ ดูสิครับโอ้โหมารอบนี้โอ้โหรอบนี้ก็ยังได้จังๆอยู่นะ โอ้โหเดี๋ยวดูผ่านไปต้องเจ็ดตา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพิ่งมีรอบนี้โอ้โหยังดีที่มีมานะครับ จุบเอ้ยแม่ โจเอ้ย แม่ ไม่ทันใจเราต้องกดเร็วนะ โอ้โหกับ scatter รอบนี้ โอ้โหไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่สิบ auto อีกเช่นเคยนะครับจุบโจะจุบโจะนี่เราเป็นร้อยจุบโจะจุบโจะจุบโจะ โอ้โหจุบโจะจุบโจะว้าว โจะโจะจุบโจะ ผ่านไปก็เยอะแล้วนะครับจะสามสิบแล้วโอ้โห พี่ยังไม่มาให้ผมอีกเหรอครับเอ้ยหุยช็อตนี้ช็อตนี้เป็นไงโอ้โหช็อตนี้ปลาเกือบเต็มถ้าปลาเต็มขึ้นมาจะทำไงอุ้ยช็อตนี้สองสี่สามเลยนี่หว่าโหเยอะนี่หว่าโหโดนช็อตไหนวะน่ะแสดงว่าโดนตัวแพงแน่เลยน่ะช็อตเมื่อกี้นี้งามงามเลยนะครับงามงาม โจะโจะโอ้โห scatter รอบนี้จะมาไหมนะโอ้โห มามา มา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 โอ้โห แต่อันนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับกับเกมนี้นะครับ เป็นเกมค่ายของเพนะครับ อือหือชึบ แต่อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กันด้วยนะครับ ทางเพจ Facebook Nai Matem เขามีกิจกรรมดีๆมาให้เลือกตลอดเลยนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับถ้าไม่ติดตามแล้วจะเสียใจเสียดายทีหลังไม่ได้นะครับ โจเฮ้ยนี่ครับมาแล้วครับพี่อุ้มปลา แต่เราอยากอุ้มแตงง้อ ยี่สิบเบ็ดเออเฮ้ย ก็ยังชั่วนะครับโจ เฮ้ยโหนี่ครับมาพี่เขามาทันจังหวะพอดีเลยนะครับอืมมาช่วงท้ายๆนะครับส่งท้ายแม่ถ้ามาต้นๆนี่สนุกแน่นอนเลยนะครับเออเฮ้ย ชึบโจ โอ้โหชึบโจเฮ้ย แหม รอบนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับอือหยุดหยุด เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet แล้วนะครับเพิ่ม bet ไปที่หกแล้วก็ร้อยทีชึบโจชึบชึบโจชึบโจโอ้โห แหม มาไวครับรอบนี้มาเร็วมากเลยนะครับ scatter ดูที่ว่าจะเรื่องเกิดหรือเกิดเรื่องหรือเปล่า กับสิบฟรี scatter ดูดูดูครับตกปลาหาเหยื่อหากับข้าวเพื่ออิ่มท้องเฮ้ยพูดแล้วนะ <laughs> จึบนี่ไงโอ้โห ช็อตงามๆแบบนี้ นี่ไงพี่เขามาอีกแล้ว พี่เขามาสวยครับเปิดฉากได้สวย จุบโอ้โห จุบ อืม แหมช็อตอย่างนี้ไม่น่าพลาดเลยพี่เขาไปไหนวะน่ะ โอ้โห จุบเอ้ยนี่ไงมาโอ้โหมาช็อตนี้ สวยครับสวยสวยมากครับลูกเพ่ ลูกเพ่เอ้ย จับจับหลายจับหลายจุบโจะเฮ้ยโจะ แหม จับโอ้โหเหลืออีกตั้งหนึ่งทีมาทิ้งเหอะมาทิ้งเหอะมาทิ้งเหอะมาทิ้งเถอะมาทิ้งเหอะโอ้โหมาพี่เขามาจริงๆด้วยโอ้ย แหม แหมเหมือนพี่เขาได้ยินนะนะโอ้โหแล้วเหลือที่สุดท้ายเลยดูคิดดู ท่านผู้ชมคิดดูเลยที่สุดท้ายพี่เขามาช่วยให้เราเพิ่มได้อีกสิบนะครับดูกันครับว่าสิบฟรีนี้จะเป็นยังไงครับแต่แม่งรอบไคลแม็กมันคูณสองด้วยนะครับสิบฟรีนี้ สุดๆกันมาเลย อือหือตัวแพงมาด้วยฮะจุบ อ่าเนี่ยครับคูณสองโอ้โหมาหน้าหน้ามาตามเมื่อกี้นี้นะ โอ้โห โจ อือจุบแม่ผมอยากสักครั้งอยากให้แบบ แตกให้ผมแบบปลาเต็มจอเงี้ยแล้วตัวนี้ยืนอยู่นะ <laughs> เฮ้ยแต่แต่แต่ถ้าเกิดถ้าเกิด ตัวตัวคนอุ้มปลามีสองตัวแล้วถ้าเกิดมันแตกมาเงี้ยเราก็จะได้แบ่งคนละครึ่งนะเท่ากับเหมือนเราได้สองต่ออีกทีนะโคตรจ้าบเกมนี้แม่งสุดสุดจริง จัดไปนะครับกับ scatter รอบนี้สี่หกห้าโอ้โหขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับจากทุนที่หนึ่งร้อยนะครับกับเทคนิคดีๆจากทางเรานะครับเออหือเป็นรอช้าอยู่ใหญ่อะปึ๊บเป๊ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป๊ะปึ๊บโป๊ะปึ๊บปึ๊บโป๊ะคือโอ้ปึ๊บปึ๊บโป๊ะโอ้โห แม่หายใจแทบไม่ทันโอ้โหมาแล้วนี่ไงมาแววกับ bet เก้าบาท scatter bet เก้าบาทดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับ จุบสิบทีเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ โอ้โห จุบโอ้โหผ่านไปสามแล้วนะครับโอ้โหยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้โห โอ้โหดูตัวตัวตัวใหญ่ถ้ายิ่งตัวใหญ่มันยิ่งแพงอ่ะโอ้โหเนี่ยตัวนี้สี่ห้าศูนย์แม่นี่ไงโอ้โหพี่มาทำอะไรครับเนี่ยมายืนอยู่คนเดียวโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับมีแต่จับปลาอย่างเดียวนี่ไงโอ้โหช็อตนี้ได้อยู่ ช็อตนี้สวยอยู่สวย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  สวยอยู่อือหือจุบโอ้ว้าวนี่ครับช็อตนี้เฮ้ยขอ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 มาอีกทีได้ไหมอีกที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 นะอีกทีนะอีกทีอีกทีโอ้ย แม่เหลืออีกหนึ่งทีมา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 โอ้โห โอ้โห มาให้หน่อยก็ไม่ได้โอ้โหอะไรกับเนี่ยเพิ่มไปที่ bet สิบสองกับเทอร์โบจะดูที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโจะจุบโป๊ะจุบจุบโป๊ะจุบโป๊ะปุบปุบโป๊ะปุบโป๊ะโอ้โห ผ่านไปหลายทีมากเลยนะครับโอ้โหยังไม่เข้าเลยนะครับนี่ไงยี่สิบผ่านไปโอ้โหจะมาคู่กันเลยนะครับสองสองสอง แต่ยังไม่มาให้เราสักทีนะครับโอ้โหช็อตนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหช็อตนี้สองสี่ศูนย์จ้าบจ้าบจ้าบอ๋อ ถ้าเกิดปลาอยู่ตรงกลางแล้วมีเรียงก็จะได้เท่านี้นี่หว่าเยอะๆอยู่นะ จุบโป๊ะจุบจุบโป๊ะโอ้โหผ่านไปห้าสิบแล้วครับ ลูกผี เอายังไง เอาฮึ โอ้โหน่าจะเกลือมากๆเลยเนี่ยโคตรเกลือโอ้โหอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โห หกร้อยนะครับกล่องเครื่องมือนะครับกล่องเครื่องมือ หกร้อยเลยนะครับโอ้โห รอบนี้ไม่ได้ scatter แต่ก็ยังมีไอ้ตรงนั้นมาสมทบนะครับโอ้โห ก็ยังชั่ว ดูแล้วสิบสองไม่น่าเฟี้ยวเลยไม่น่าเฟี้ยวเกลือแล้ว เกลือแล้วเราอย่าไปไอ้นี่นะครับถ้ามันไม่มาเราต้อง เราต้องลดลงแล้วล่ะ <laughs> มันไม่มานี่มันไม่ยอมมาโอ้โห จัดไปครับเทคนิคดีๆจากทางเราเลยนะครับจึบโป๊ะปุ๊บปุ๊บโป๊ะ โอ้ยมาแล้วโอ้โห bet เก้าบาทนี่สวยจริงๆนะครับ bet เก้า bet เก้าโอ้โห จึบ ว้าวเอ้ยโจ๊ะ เอ้ย bet แบบนี้สวยๆนะครับจึบโอ้ย ปึ๊บโอ้ยมาแล้วพี่จับปลาคนเดียวสบายละเอ้ย ฮึบ เอ้ยมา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  มาอีกหน่อยนะมาอีกหน่อยนะขออีกสองตัวมาปะ จึบโอ้ยแต่เขามามาไม่ตรงจังหวะที่ปลามานะครับนี่ไงโอ้ยมีระเบิดเว้ย ระเบิดเวลามีอะไรบ้าง ว้าวแม่ระเบิดรอบนี้สวยงาม โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง สวยมากสองเจ็ดศูนย์ปุ๊บ เลขสามนะครับนี่ไงช็อตนี้เก้าศูนย์นี่ครับได้เพิ่มมาอีกแล้วครับเพิ่มมาอีกแล้วครับ จุบอ่า จุบเฮ้ยแม่ก่อนทิ้งทวนมีอยู่นะมีอยู่นะ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์มากันในที่ช่อง YouTube ไปเลยนะครับหรือไม่ไปคอมเมนต์ที่เพจทางเพจ Nai Matem ได้เลยนะครับ เรายินดี ที่รับคำท้าของคุณครับ ไม่ว่าคุณจะท้าอะไรมาผมก็ เล่นให้หมดครับ โจ้เฮ้ย แต่มีข้อแม้เหมือนกันนะครับจุบ แม่ถ้าผมมีทุนเยอะกว่านี้ผมก็จะใส่เยอะกว่านี้แล้ว แม่แต่วันนี้ผมเป็นวัยรุ่นทุนน้อยครับผมชอบเอาจากน้อยขึ้นสู่มาก โอ้โหดูสี่ห้าศูนย์ได้เรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โห เกลือชี้เป่งเลยอ่ะเออ โอ้ยไม่ได้การละไม่ได้การละต้องใส่เพิ่มเข้าไปอีกครับ แล้วเรามาดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมกันรอบนี้จุบโป๊ะจุบโป๊ะโอ้โหมาไวครับรอบนี้มาเร็วอยู่นะมาเร็วอยู่ มาเร็วถือว่ามาเร็วครับมาเร็วไม่รู้จะเคมเร็วหรือเปล่านะจุบโป๊ะโอ้โห มาโจ เอ้ย มาจุบเอ้ยไม่ไม่ จุบ เอ้ยมาดิโอ้โหมาสองเลยครับนี่ครับสองนะครับจะแบ่งแบบนี้นะครับถ้าเขามาสอง เขาจะแบ่งคนละไอ้นี่เลยนะครับเราก็ได้สองต่อเหมือนได้สองต่อ เนี่ยดูไม่มาช็อตแบบเมื่อกี้นี้อ่ะ โอ้โห ดูพอมาก็มาทีแบบตัวน้อยไม่ตัวแพงอ่ะนี่ครับ อุ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ โอ้ยขออีกตัวได้ไหมอ่ะ อีกตัวได้ไหมอ่ะโอ้โห ขอก็ให้โอ้ขอบคุณครับโอ้โห โคตรจับ นี่ไง โอ้โหแต่ผมยังไม่เคยไปถึงคูณสามนะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงครับช็อตนั้นถ้าไปคูณสามแล้วเราต้องมีถึงคูณสิบนะครับเรามาดูครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงคูณสองแล้วครับเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วขออีกสักสามอันครับคนถือปลา มาให้ผมหน่อยนะ คนถือปลา ฮึบ โจ เฮ้ยกับเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามที่เพจ Nai Matem เลยนะครับกดติดตามช่อง YouTube ด้วยครับนี่ครับคูณสองโอ้ย มามามา กดติดตามนะครับมีเทคนิคดีๆมาให้คุณ ได้โอ้โหช็อตนี้สี่ห้าหก มีให้คุณได้ ลุ้นได้ดูกันตามใจชอบเลยนะครับเทคนิคเราคิดค้นมาตลอดนะครับ เราพยายามจะคิดค้นสูตรใหม่ๆมาให้นะครับ จึบโอ้โห เราก็ใช้เวลาศึกษาและเรียนรู้กับมันมาพอสมควรแล้วครับ นะครับจนมาได้เกมนี้ถือว่าสุดจริงๆนะครับจบ เฮ้ยได้ถึงคูณสามนี่โอ้ย เอาวะเอาวะคูณสามจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นผมก็ต้องยอมแล้วล่ะโอ้โหมีมาร้อยสองพันทำอะไรได้ล่ะครับโอ้โหโจ โจเฮ้ย เราต้องมาเล่นมันอย่าให้มันมาเล่นเราเข้าใจไหม ถ้ามันเล่นเราวุ่นเลยนะครับเป็นเรื่องแน่นอน เฮ้ยจุบ โอ้ยยัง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  โจโอ้โหจะพูดถึงว่าอันนี้เกลือเลยนะโคตรโคตรโคตรไอ้นี่เลยไม่มีอะไรเข้าเลยเลยเว้ยเนี่ยคูณสามเนี่ยโอ้โห เหลือเชื่อ เราต้องคงต้องถอยแล้วล่ะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วก็โอ้โหไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วยอมยอม เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วพบกันใน อี พี ต่อไปครับผม Nai Matem